สวัสดีครับ วันนี้นะครับวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ nesting นะครับเหล็กโปรไฟล์นะครับหรือเหล็กรูปพรรณนะครับ nesting คืออะไรก็คือการจัดเรียงรูปแบบนะครับก่อนที่จะไปเข้าเครื่อง laser cut นะครับต่างๆนะครับก่อนหน้านี้เคยแนะนำวิธีการ nesting เหล็กแผ่นนะครับไปแล้วนะครับหลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่า TopSolid นะครับสามารถที่จะ nesting เหล็กรูปพรรณหรือเหล็กโปรไฟล์ต่างๆได้นะยกตัวอย่างสมมุติเรามีผลิตภัณฑ์หรือ product ที่เราต้องการนะครับอันนี้ทำด้วยเหล็กโครงสร้างต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น H beam I beam U beam นะครับต่างๆ พวกนี้สามารถเข้ามาคำนวณ นะครับการจัดเรียงในโปรแกรม TopSolid ได้นะครับที่เรียกฟังก์ชันว่า Bar Nesting เราไปดูกันเริ่มต้นเราต้องมีตัวที่เป็น เหล็กนะครับจำลองว่า เหล็กที่เราต้องการมา nesting เนี่ยนะครับยาว 6 เมตร 9 เมตร อันนี้แล้วแต่นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเป็น 6 เมตรแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการสร้าง เอกสารที่เรียกว่า nesting นะครับ อยู่ในหมวด advanced นะครับ ถัดมานะครับก็จะเข้าสู่หน้าต่างของ nesting นะครับ หลักๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยแนะนำ automatic nesting ที่เป็น เหล็กแผ่นนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำที่เรียกว่า automatic bar nesting นะครับ ตรงนี้ ง่ายๆเลยครับแม่เราแค่ทำการ ใส่ support กับตัว part นั่นเองนะครับ support คืออะไรก็คือเหล็ก ตัว 6 เมตร 9 เมตร ที่ผมจำลองขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็ลากเข้ามาตัวนี้เป็นเหล็ก สี่เหลี่ยมนะครับ มาตรฐานอันนี้ก็สามารถเลือกได้ตามต้องการนะครับ ตามผลิตภัณฑ์ที่เราออกแบบนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ตัว gap นะครับว่าเราจะ gap ระหว่างชิ้นงานตั้งแต่ต้นนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างว่า 1 มิล นะครับ ถัดมานะครับ เราก็มาที่ หัวข้อ part นะครับ เราแค่ทำการ drag and drop หรือลากและวางมาในหน้าต่างนี้ได้เลย ยกตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ เป็นตู้โชว์นะครับ นี้ผมไปที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ โอเค ผมต้องการ ทั้งหมดนี้นะครับ มาตรฐานเดียวกันนะครับ เป็น rectangle 4เหล็ก 40คูณ20คูณ2นะครับ เข้ามาเพื่อที่จะให้คำนวณนะครับ ผมก็ลากเข้ามาได้เลย นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการดึง ชิ้นส่วนตัวนี้เข้ามานะครับ ถัดมาเราก็สามารถ คำนวณได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราคำนวณเราสามารถที่จะใส่จำนวนนะครับ ที่เราต้องการว่า แต่ละขนาดนะครับ เราต้องการจำนวนเท่าไหร่เพื่อที่จะไปตัดออกมานะครับ สมมุติผมใส่เป็น 4 4 นะครับ 6 6 นะครับ แล้วก็ 8 8อันนี้ตัวยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็ยังสามารถที่จะระบุ priority หรือลำดับความสำคัญนะครับ ว่าเราต้องการ ให้ตัวโปรแกรม nesting เนี่ยคำนวณ ความยาวของเหล็ก นะครับขนาดเท่าไหร่ก่อนนะครับแต่ถ้าเราไม่คำนวณเนี่ยเดี๋ยวโปรแกรมมันจะคำนวณให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำการแยกสีให้แบบอัตโนมัติเพื่อให้ดูง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับในแต่ละส่วนของชิ้นงานเนี่ยเรายังสามารถที่จะระบุเรื่องของ การหมุน นะครับว่าต้องการหมุนหรือเปล่านะครับตัวชิ้นงานเองนะครับถ้าเราไม่ต้องการเราก็กำหนดว่า ไม่ให้หมุนนะครับเพราะว่าเหล็กเราด้านเดียวนะครับเราก็สามารถทำได้เลย นะครับรูปแบบนะครับแกบ นะครับเราจากซ้ายไปขวานะครับมีง่ายๆแค่นี้เองแล้วก็เรื่องของ max time ในการคำนวณแล้วก็สามารถ check material เป็น steel เป็นความหนาอะไรพวกนี้ก็สามารถ check ได้นะครับง่ายๆแค่นี้เองจากนั้นเราก็กดให้ตัวโปรแกรม Nesting Bar คำนวณแบบอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับง่ายๆนะครับเพียงไม่กี่วินาทีนะครับเราก็จะได้ ตัว Bar Nesting ในตัวโปรแกรม TopSolid นะครับแบบอัตโนมัติ นะครับเขาจะทำการคำนวณแกปตามที่เราใส่นะครับ แบบ เราก็สามารถที่จะ เราก็จะได้ตัว support ตัวนี้2ชิ้น นะครับขึ้นมานะครับตามจำนวนชิ้นงานที่เราระบุเข้าไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ฟังก์ชันที่เรียกว่า Bar Nesting ในโปรแกรม TopSolid ครับ